พามาดูบรรยากาศกลางเต็นท์นะครับ ตอนแรกผมจะเอาข้างล่างนะครับ แต่มันมีไม่ครบสี่เต็นท์ที่แบบติดติดกัน นี่ครับ ตามสไตล์นะครับที่นี่ก็คือ วังโพนะครับ วังโพกาญจนบุรี ไม่มีไม่มีสิทธิ์จองนะครับ ว่าเอาตรงนั้นตรงนี้ คุณมาถึงปุ๊บคุณเลือกได้เลย ตรงไหนก็ได้ที่คุณชอบ นี่ครับ ผมชอบข้างล่างริมน้ำแต่ที่มันไม่พอก็เลยมาได้กันตรงนี้นี่ ที่ของเราเนี่ยข้างบนนี้เลยเหมาเหมาลานบนเหมาลานบนเนี่ยทางขึ้นเนี่ยลานจอดรถ ลงมาเลยครับ ข้างบนเป็นลานจอดรถ เห็นไหมรถจอดข้างบน อ่าวังโพแคมปิ้งนะครับ กาญจนบุรี อำเภอท่ามะกานะถ้าจำไม่ผิด ขึ้นตัดใหม่มาเลยครับ ทางด่วนไม่ต้องเสียเงินฟรี กดมาชั่วโมงกว่าถึง นี่ครับ เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่ ใครไม่มีเต็นท์ก็มีเต็นท์ให้เช่าครับ มีเต็นท์ให้เช่า มีพัดลมให้เช่าเนี่ย เต็นท์น้อย เต็นท์เล็ก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเต็นท์แบบสวยๆอลังการใหญ่ๆไม่ค่อยมีจะเป็นเต็นท์เล็กๆนะส่วนใหญ่ นี่แม่น้ำแคว น้ำตื้นครับ เป็นสันแบบเป็นหินกรวดเม็ดใหญ่ๆตรงนี้เล่นได้นะฮะตรงไหนว่างก็เอาตรงนั้นครับ ชอบตรงไหน ก็เป็นความสบายๆนิดนึง และที่ไฮไลท์ที่จะมาคือจะมาเล่นช้างอาบน้ำช้าง เพราะนี่คือปางช้าง ถามว่าช้างจะออกกี่โมง ได้คำตอบว่าช้างขายไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วครับ <laughs> ปิดปางไปแล้ว <laughs> สรุปแล้วมาแล้วไม่มีช้าง เพื่อนก็เลยต้องออกไปหาซื้อลีโอกับสิงห์มาแทน ดึกโป๊ะ ไม่มีช้างครับเขาขายไปแล้วจริงๆสองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมช้างช้างขายไปแล้วสองอาทิตย์แล้วใช่ไหมนี่ครับเห็นไหมเพียบเลยเลยนี่ครับ ร้อนครับกลางวันร้อน ต้องไปอยู่ใต้ร่มต้องมีทาร์ปแต่ถ้ากลางคืน คือถ้าอยู่ใต้ร่มจะไม่ร้อนเพราะแดดมันแรงมาก ตอนเช้าจะมีหมอกอากาศเย็นมากันสองวันครับเชิญนะครับ